สบายดีพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง FC ถามข่าวแม่ติ่งเด้อ ว่าแม่ติ่งเซาปวดหัวไปกะไคแน่อยู่พี่น้อง มื้อวานแม่ติ่งไปฮอดบ้านก็ปวดหัวขึ้นอีกเด้ เป็นนำอีหยังล่ะ ปวดหัวขึ้นอีกก็ได้นวดกันอีกเด้พี่น้อง สาดมาแล้ว สาดมาแล้ว สาดยกแรกมาแล้ว สาดมาแล้ว สาดมาแล้ว จ้า วันนี้งานฟรีเด้เนาะจ้าเนาะ วันนี้ชมฟรีเด้เนาะแม่โดมเนาะ ชมฟรีเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
ฟรี ฟรี ฟรี
วันนี้ชมฟรี
แต่ว่าอย่าลืมให้ทิปหมอลำ
อ๋อ ซื้อนี่ล่ะ มันบ่เห็น มันบ่เห็นกลางเลยดิ
อ๋อ ซื้อนี่ล่ะ ได้อยู่ดอก
แม่ อันพอหยุดน้องสิ
จ้า
เขาก้อนหินใส่แล้วบัดนี้ ใส่แล้วก้อนหินคือบ่มีบัดนี้ อันนี้ของอ้ายบ่
แม่น
เขาต้องยับมาที่กัน
ยังไม่กินกันบ่
โอ้ คนมาแย่งเฮาตัวเนาะ
อันเดียว
เฮาปลาย่านเต็มแล้ว
อันนี้แม่เราเอาอันนั้นมาฝาก
ปูติดติดกัน ปูติดติดกัน
โอ้ย เอาหยังมา เขาเจ้าสิฮู้เฮาหนีบ่นี่ หา เขาเจ้าสิฮู้เฮาหนีบ่
บ่เลยสิฮู้ ไปหาก้อนหิน ไปหาก้อนหินมาทับ คน
บ่ฮู้ดอกเนาะ
ล่ะสิเบิ่งให้ดอก
เบิ่งให้เด้อ
บ่ได้มาเลือกตายแน่ๆ
เออ เขียนกระดาษ เขียนกันใส่กระดาษมาติดไว้ ผู้ใดมาฮื้อตาย
ห้ามย้ายมันสิ
จ้า
เขียนว่า FC สาวน้อยสิเขียนไว้
ห้ามย้าย ใครย้าย หนาวใน
หลายเติบอยู่ดอก
เจ้าปูจักผืนแม่
นี่แล้ว
อันนี้ก็แม่น้องเจ้า
แม่น ผ้าลายนี่แม่ก็ผ้าเขียว
พี่น้องหลายติ
พวกพี่เพื่อนน้องนั่นล่ะ
พี่น้องหลาย พี่น้องหลาย
ปูไปสั่นล่ะ อันสิปูพูดมันต่อเหรอ
กูนี่เราก็ได้ ถ้าจะซุ่มกินเหล้าซุ่มขี้เหล้า
<laughs>
ถ้าจะซุ่มขี้เหล้าได้ไหม
เออกินแล้วก็เต้นตี
เออ อัน ว่ามาม่านกับของว่าพี่ยังเฮ็ดสู้ลูกสู้เต่ากินก็เลยเฮ็ดข้าวปุ้น
เออ
แล้วกัน
นั่นล่ะแม่มันจังคู่กัน เฮ็ดปลาทูอั่น
คนแหง
ป่นแห้งเด้อมันจัง
คนแหงคนแหง
ได้กินโดน
คนแหงแล้ว
เฮากินบ่หมดเฮาก็เอาใส่อันถังน้ำแข็งไว้ก็ได้กินโดน
เนี่ยมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วก็สิเมื่อ
เออ
เอากับข้าวกับน้ำออกมา ข้าวปุ้น
มาเล่นบ้านแม่โดมเด้พี่น้องมื้อนี้ เครื่องกิโลพะนะ มาฮอดบ้านงานคือบ่ย่างเอาซั่นเด้ แม่ อีแม่ข่อยไปขนฟืนมาแต่ไสเนาะบัดนี้
ไม้ละเด้อนี่ไม้
เออลาลาจะเบิ่งให้น้ำดอก
ว่าอันนี้เด้อจ้าเด้อ
ไหนบ้านไหน
ผู้ใดมา บ้านน้องบัว
ต้องบัวพุ่นอ่ะ
เออฝากฝังไว้เด้อเด้อ
ลาเต้นที่ทางนี้เด้อ ลาเต้นที่ทางนี้เด้
เต้นทั้งนี้เลย
แม่น
เอาติปให้ความหมายเพิ่นว่าเพิ่นเต้นอยู่เทิงเวทีอะแม่เอาต้องเอาติปให้
อ๋อเตี้ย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 โอ้ป้า สองไว้เด้อนี่สองไว้เด้อ
<laughs>
จ้าจ้า คันสาดเสียระวังไว้เด้อ
สาดเสียบ่ได้ติป
จำหนาเล่าไว้สาสาเขาเสียเขาหายแล้วเลย
คันสาดเสียบ่ได้ติปวางสิ
อ๋อสาดเสียบ่ได้ติบเด้อ ย้ายเนาะ
สาดเสียบ่ได้ติปแล้วแม่โดมเนาะ เพิ่นว่าสาดเสียบ่ได้ติป
กูก้อนมูเลยนี่ เอาแม่โอ้ซื้อ แล้วต้องคอยเกิดมากกว่าท่านมาเที่ย
เนี่ยบ้านเนี่ย
แมน
เอา
แต่ตะขี่รถผ่านเสร็จนั่นแต่ตะขี่รถผ่านแล้วก็หัวมีวัดอยู่นี่บ่เคยเข้ามาเที่ย
สาเครื่อง
เทื่อแรกเข้ามานี่
สาเครื่องกิโลก็บ่ได้มาทีเนี่ย
ไม่ได้มาเลย
เอา
แล้วก็รู้อยู่ว่าหมอลำเล่นอยู่นี่ถ้าเทีย
เออ
ศิลปินผู้ไทยอีสานนครศรีเล่นอยู่นี่ล่ะ
ทางบ่มา
ปฐมก็มี
พี่กาย
เฮาบ่ว่าง
พี่กายอีสานนครศรีเหล็กกันที่หนีเดิน
แม่น เฮาบ่ว่าง บัดนี้กูฮู้อยู่แต่ว่าบ่เคยมาเทื่อนี่เทื่อแรกนี่ แล้วก็เขาว่าเทื่อแรก
เยอะนะเกียรติจ้างต่ออยู่
เดี๋ยวป้านะคุณไม่ได้เดี๋ยวหลาว่าไง
บ่ได้ยากดอกแม่โดมนะ
เสีย นะ
สิเบิ่งให้ดอก
ไม่ให้ดอก
บ่ยาก ฟ้าสะอ่อนอยู่คอเพิ่นเนาะพี่น้อง
เอาแม่ไปซื้ออยู่มันบ่แม่นทองแท้แต่ว่ามันเป็นนั่นเครื่องประดับแหม ซื้อตั้งแต่อยู่ เฮาไปเล่นอยู่ อั่น ปัทวิกรพุ่นแหมเดี๋ยวคือนอนค้างคืนสองคืนแหมไปเห็นว่ามันงามดีก็เลยมันเลี่ยมกับอันนี้
เอามันคือบ่ลอกเด้ล่ะแม่
เลี่ยม กับองค์พระ กระรอกอยู่มันสีมันก็มองแม่น
ลอกอยู่ติ เออ
นี่กับเลี่ยมกับองค์พระนี่มันก็มองแต่ว่ามันเป็นเครื่องประดับแบบว่า มันเป็นชุบเนาะงามดีเลยนะ
อิหยังนั่นพระอิหยังนั่น
หลวงปู่นี่เด้
สุริยัน
บ้านโน่นนี่เด้ มองอันนี่ไหม ต้นโพนี่ไหม มองหม้ออัน สีขามหม้อบันสะนี่ไหม
อ๋ออันที่
อันเขาสิไปร่ำวันที่1 กุมภาเนี่ยวัดหลวงปู่นี่1 กุมภา ที่น้องไส้ได้อบตเขาไปนี่ล่ะ
ติดถนน ติดถนนใหญ่นั่นบ่
เออที่เขาบีบแต่เป๊กๆน่ะเออนั่นล่ะ
เออที่เป็นสร้างเพิ่นหลายๆนั่น
จ้าจ้านั่นเนี่ย
เพิ่นเอิ้นวัดหยังล่ะแม่โด
วัดพุทธมงคลวัดพระยืน เจ้าวัดพระยืน
เงียบเสร็จแล้วพี่น้อง เราจะมาขึ้นข้างนี้
อันนี้สิไปน้ำหลาใต้เวทีนั่นนี่ ใต้เวทีทำลูกขวดอีก
จอเฮาขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเวทีก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วล่ะ ประดับขึ้นนี่ก็ไฟขึ้นก็แม่นอันเป็นว่าแล้วแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อันนี้ว่ามันไก่ลำโพงของ
แม่บ่แม่สิไปเอาใกล้ๆอันนั้นดอก
ใกล้เลยล่ะลำโพงมันอยู่ที่
ไก่บ่ แต่ว่าบ่แม่นไว้ถามผู้อิ่มเต้นนะ
คันเฮาเปลี่ยนนี่ คันผู้ใดว่ามักลำโพงกันทางนี้ผู้ใดมักเต้นไปทางนี้มันจะออกง่าย แม่นถ้าเกิดคนหลายเขาออกยาก
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
แม่นลำโพงมันที่แม่ลำโพงมันทางที่แม่